พาณิชย์เปิดใหญ่มหกรรมทรัพย์สินทางปัญญา IP Fair 2024 รวบสุดยอดนวัตกรรมชั้นนำ เจาะลึกตลาดไอเดีย ต่อยอดธุรกิจด้วยทรัพย์สินทางปัญญา และบริการให้คำปรึกษาด้านทรัพย์สินทางปัญญาครบวงจร มุ่งสร้างโอกาสทางการค้า เพิ่มมูลค่าทางธุรกิจด้วยทรัพย์สินทางปัญญา งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 สิงหาคม 2567 ณ ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ ชั้น 5 และชั้น G
วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเปิดงาน IP Fair ซึ่งเป็นงานของกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 สิงหาคม จริงๆ แล้วงานนี้เป็นงานที่เกี่ยวกับการนำสินค้าที่มีความคิดสร้างสรรค์ องค์ความรู้และนวัตกรรมมาเพื่อให้กับประชาชน ผู้ประกอบการนิสิตนักศึกษามาดูว่าการที่เราจะทำธุรกิจค้าขายเนี่ยมันต้องมีการความคิดสร้างสรรค์ มีนวัตกรรม มีการสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าตัวเองครับ จากที่ได้เดินชมเนี่ยก็จะเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นรองประเทศอื่นในโลกนี้เลย เรามีไม่ว่าจะเป็นเรื่องนวัตกรรมทางด้านอาหารนะครับ ทางด้านเทคโนโลยี เราได้มีพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นปตทไม่ว่าจะเป็น SCG ทางมหาวิทยาลัยนะส่วนใหญ่มหาวิทยาลัยก็จะเป็นเรื่องส่วนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องการนวัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ เป็นการที่ผ่านมาจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการค้นพบอาหารที่เกี่ยวกับชะลอวัย anti aging แต่ขณะนี้เนี่ยมันไปมากกว่าการ anti aging แล้ว มันเป็นเขาเรียกว่ามีนวัตกรรมที่แบบทานเข้าไปเพื่อซ่อมแซมส่วนเขาเรียกเซลล์ในร่างกาย เป็นการย้อนวัยไปแล้ว อยากจะฝากเชิญชวนทางทั้งประชาชน ผู้ประกอบการนิสิตนักศึกษานะครับ หรือว่าเด็กๆเยาวชนเนี่ยมาดูว่าวิธีการที่จะขับเคลื่อนประเทศเนี่ยหรือว่าวิธีการที่ประเทศไทยจะไปสู่ก้าวข้ามกับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลาง การจะทำให้คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนดีขึ้นเนี่ยให้มาดูที่งานนี้เราจะเห็นว่านวัตกรรมต่างๆ ที่เป็นมากกว่าที่เราคิดนะครับ ไม่เป็นมากกว่าแค่ข้าวเป็นมากกว่าสินค้าเผือกอะไรอย่างต่างๆเนี่ยเขาประดิษฐ์ไปจนกระทั่งทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลจนเราคิดไม่ถึงขอบคุณครับ